พรหมลิขิต อี พี เก้า พุดตาน อินเนอร์การะเกด ความร้ายมาเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งฉากที่สร้างเสียงฮือฮาหนักมากสำหรับละคร พรหมลิขิต อี พี เก้า กับฉากเดือดที่พุดตานหรือเบลล่าราณีจ้องมองแม่กลิ่น น้ำตาล พิจักขณา โดยยายกุย รัดเกล้า อมรดิต เคี่ยนทำโทษที่ขโมยสร้อยของพุดตานไปขาย ซึ่งสร้อยนี้เป็นของที่ระลึกถึงพ่อแม่ของพุดตานที่เจ้าตัวนำมาจำนำกับยายกุยไว้ ซึ่งการแสดงออกทางสายตาของพุดตาน ฉากนี้เรียกว่าองค์แม่การะเกดลง มองแม่กลิ่นด้วยสายตาแสดงความสะใจสุดๆ ก่อนจะมีช็อตระลึกชาติแวบเข้ามา จนพุดตานรู้สึกตัว และตัดสินใจให้หยุดทำโทษเพียงเท่านี้ ถึงแม้จะยังโกรธและไม่ให้อภัย แต่ก็ยอมจบเรื่องเพื่อยายกุย เรียกว่าฉากนี้เรียกเสียงชมจากแฟนๆ ว่าอินเนอร์เบลล่าราณีที่ถ่ายทอดออกมานั้น เข้าถึงอารมณ์คนดูสุดๆ ดูแล้วรู้เลยว่านี่คือตัวตนของการะเกด และพอกลับมาสู่ตัวตนของพุดตาน เบลล่าก็เปลี่ยนสายตา เปลี่ยนอารมณ์ จนคนดูเป็นคนละคนทันที เรียกว่าฝีมือการแสดงเทพมากจริงๆ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ